ลือรวมข่าวฟีเจอร์ อุปกรณ์ที่รองรับ และ LLM Siri ที่น่าจับตาบน iOS 9 ชิปแพงเป็นเหตุ Apple เลื่อนการใช้ชิป 2 นาโนเมตรไปถึงปี 2026 iPhone 18 สรุปข่าวลือ iPhone 17 Pro มาพร้อม 8 ฟีเจอร์ใหม่ เปิดตัวปลายปีนี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลือรวมข่าวฟีเจอร์ อุปกรณ์ที่รองรับ และ LLM Siri ที่น่าจับตาบน iOS 9 เหลือเวลาอีกเพียง 5 เดือนข้างหน้าเท่านั้น ก่อนที่ Apple จะเปิดตัวระบบปฏิบัติการใหม่อย่าง iOS 9 ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับฟีเจอร์ และอุปกรณ์ที่รองรับครับ โดยแหล่งข่าวอย่าง iPhone Soft ได้อัปเดต list อุปกรณ์ที่จะรองรับ และฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตบน iOS 9 ได้ดังนี้ รุ่นที่จะได้ไปต่อกับ iOS 9 iPhone XR iPhone XS และ iPhone XS Max iPhone 11 iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max iPhone 12 และ iPhone 12 mini iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max iPhone 13 และ iPhone 13 mini iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max iPhone 14 และ iPhone 14 Plus iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max iPhone 15 และ iPhone 15 Plus iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max iPhone 16 และ iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max iPhone SE Gen 2 iPhone SE Gen 3 ฟีเจอร์ใหม่บน iOS 9 LLM Siri ตามรายงานของ Bloomberg บอกว่า Siri เวอร์ชันอัปเกรดจะมีโมเดลภาษาขนาดใหญ่ขั้นสูงหรือ LLM ให้โต้ตอบแบบมนุษย์ได้มากขึ้น และทำงานคล้ายกับ ChatGPT หรือ Gemini ได้ แถมยังเชื่อมต่อกับระบบ App Intent ที่มีอยู่ใน iOS เพื่อให้ควบคุมแอป Third Party ได้ด้วย เพราะปัจจุบัน iOS 8 ยังให้ ChatGPT เป็นส่วนหนึ่งของ Siri และ Apple Intelligence อยู่ แต่เป้าหมายของ Apple ก็คือการนำฟังก์ชันนี้มาใช้ภายในองค์กรให้ได้ แต่ LLM Siri อาจเป็นส่วนหนึ่งของการอัปเดตครั้งต่อไป เช่น iOS 9.4 มากกว่า และแม้ว่าใกล้ถึงวันเปิดตัว iOS 9 ในเดือนมิถุนายนนี้แล้ว แต่ Apple ยังคงพัฒนา iOS 8 ให้สมบูรณ์อยู่ เพื่อให้ฟีเจอร์ Apple Intelligence ปิดจ็อบไปอย่างน่าประทับใจที่สุด และคาดว่าจะเปิดตัวใน iOS 4 ในเดือนมีนาคม แต่ iOS 9 อาจขาดฟีเจอร์บางอย่างอยู่เมื่อเปิดตัวในเดือนกันยายน เพราะจะถูกเพิ่มเข้ามาในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ โดยเป็นส่วนหนึ่งของ iOS 9.1 iOS 9.2 iOS 9.3 และ iOS 9.4 เช่นเดียวกับ iOS 8 ครับ ที่มา 9to5Mac ชิปแพงเป็นเหตุ Apple เลื่อนการใช้ชิป 2 นาโนเมตรไปถึงปี 2026 iPhone 18 เดิมทีมีข่าวลือว่า Apple จะใช้เทคโนโลยีการผลิต 2 นาโนเมตรของ TSMC ในการผลิตชิป A19 และ A19 Pro สำหรับติดตั้งใน iPhone 17 ทั้ง 4 รุ่นที่จะเปิดตัวในปี 2025 แต่ล่าสุดมีรายงานว่า Apple ตัดสินใจใช้เทคโนโลยี 3 นาโนเมตรรุ่นที่ 3 N3P ไปใช้ในการผลิตชิปเซ็ต A19 และ A19 Pro ดังกล่าวเช่นเดิม เนื่องจากปัญหาค่าใช้จ่ายในการผลิตชิปเซ็ตระดับ 2 นาโนเมตรที่สูงขึ้นมาก ปัจจุบันแผ่นซิลิคอน silicon wafer ที่ใช้ในการผลิตชิปเซ็ตนั้นมีมูลค่าสูงขึ้นเป็น 30,000 เหรียญต่อแผ่น หรือประมาณ 139,499 บาทต่อแผ่น ซึ่งส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตชิปเซ็ตโดยตรง รายงานดังกล่าวอ้างว่า Apple จะเลื่อนการใช้เทคโนโลยี 2 นาโนเมตรไปจนถึงปี 2026 เพื่อใช้ในการผลิตชิปเซ็ต A20 และ A20 Pro สำหรับ iPhone 18 ที่จะเปิดตัวในปี 2026 เทคโนโลยีการผลิตระดับ 2 นาโนเมตรของ TSMC นั้นทำให้สามารถติดตั้งทรานซิสเตอร์บนชิปเซ็ตได้มากขึ้น 15% ส่งผลให้มีประสิทธิภาพในการประมวลผลสูงขึ้น 15% และลดการใช้พลังงานลง 24% ถึง 35% เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีระดับ 3 นาโนเมตรในปัจจุบัน อย่างไรก็ดี หากต้นทุนการผลิตยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ Apple เลือกใช้เทคโนโลยีระดับ 2 นาโนเมตร ผลิตชิป A20 Pro ที่จะใช้กับ iPhone 18 Pro และ iPhone 18 Pro Max เท่านั้น ในขณะที่ชิป A20 ที่จะใช้ใน iPhone 18 รุ่นมาตรฐาน อาจยังคงใช้เทคโนโลยีระดับ 3 นาโนเมตรเช่นเดิม นอกจากนี้สมาร์ทโฟนระบบ Android ส่วนใหญ่จะเริ่มใช้ชิปเซ็ตระดับ 2 นาโนเมตรในปี 2027 ซึ่งหมายความว่า Apple มีเวลาในการโปรโมทศักยภาพของชิปเซ็ต A20 Pro ระดับ 2 นาโนเมตรได้อย่างเต็มที่ถึง 1 ปี ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ Apple ใช้ในการโปรโมทชิปเซ็ตระดับ 7 นาโนเมตรในปี 2018 iPhone XR iPhone XS iPhone XS Max 5 นาโนเมตรในปี 2020 iPhone 12 3 นาโนเมตรในปี 2023 กับ iPhone 15 Pro 15 Pro Max มาก่อนแล้ว ที่มาโฟนอารีนาหยุดทำ 5 สิ่งนี้เพื่อดูแลรักษา iPhone ให้อยู่กับเราไปนานๆ ผู้ใช้ iPhone หลายคนมีพฤติกรรมบางอย่างที่อาจทำร้าย iPhone ของคุณโดยไม่รู้ตัว ลองหยุดทำ 5 สิ่งนี้จะไม่ได้เสียเงินซ้ำซ้อน มีอะไรบ้างมาดูกัน 1. ใช้แบตเตอรี่จนหมดเกลี้ยง การปล่อยให้แบตเตอรี่หมดเกลี้ยง 0% บ่อยๆ อาจทำให้เซลล์แบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วขึ้น และคุณอาจจะต้องเสียเงินเปลี่ยนแบตเตอรี่เร็วขึ้น ควรชาร์จเมื่อแบตเตอรี่เหลือประมาณ 20-30% เพื่อยืดอายุการใช้งาน 2. ใช้สายชาร์จและอะแดปเตอร์ที่ไม่ได้มาตรฐาน การใช้สายชาร์จหรืออะแดปเตอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานอาจทำให้การชาร์จไม่เสถียรและอาจทำให้ iPhone เสียหายได้ ควรใช้อุปกรณ์ชาร์จที่ได้รับการรับรองจาก Apple หรือเลือกใช้จากเจ้าอื่นที่น่าเชื่อถือ โดยสังเกตที่หน้ากล่องจะมีป้ายกำกับว่า Made for iPhone 3. ไม่ทำความสะอาดเครื่องเลย การไม่ทำความสะอาด iPhone อาจทำให้ฝุ่นและสิ่งสกปรกสะสม ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำงานของเครื่อง และอาจทำให้เกิดคราบที่เช็ดไม่ออกฝุ่นเข้าไปอยู่ในช่องพอร์ตต่างๆ ควรทำความสะอาดเครื่องอย่างสม่ำเสมอ เช่น สัปดาห์ละครั้ง 4. โหลดแอปมั่วและปล่อยให้รกเครื่อง การมีแอปที่ไม่ได้ใช้งานอาจทำให้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเต็ม และส่งผลต่อประสิทธิภาพของ iPhone ควรลบแอปที่ไม่จำเป็นออกเป็นระยะ เช่น แอปไหนที่ไม่ได้ใช้งานเกิน 1 เดือน ก็ควรลบออกไป คุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อ iCloud เพิ่ม 5. ใส่ iPhone ไว้ในถังข้าวสารหรือตู้เย็น บางคนยังมีความเชื่อว่า iPhone เปียกน้ำให้นำไปแช่ถังข้าวสาร หรือถ้า iPhone ร้อนขึ้นมาให้นำไปใส่ตู้เย็นเพื่อให้เครื่องเย็นลง หยุดทำสิ่งนี้ เพราะฝุ่นละอองที่อยู่ในข้าวสาร และอุณหภูมิที่เย็นจนเกินไป อาจทำให้ชิ้นส่วนภายใน iPhone ของคุณเสียหายได้ครับ การปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยให้ iPhone ของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้น ไม่ต้องเสียเงินซื้อเครื่องใหม่บ่อยๆ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ